สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะคะ กับ BTube ช่องนี้นะ หรือว่า ATube เก่านั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่อง รวมถึงท่านที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาให้ รวมถึงท่านที่ส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่จะจ้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ เพราะว่าในสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ก็ตรงกับวันอังคารของบ้านเราเนอะ ก็คือวันอังคารหน้า แต่ก็อาจจะเป็นตอนช่วงกลางคืนเลยอะนะ เพราะว่าเวลาที่อังกฤษจะช้ากว่าเราใช่ไหมคะ เป็นอะไร เป็นวันเกิดของเจ้าชายหลุย ลูกคนที่สามของเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าหญิงเคท เขาบอกนัดเนี้ยสำคัญ สำคัญเพราะว่าถ้าปรากฏว่ามีการมีรูปหรือว่าวิดีโอหรือว่าการจัดงานของวันเกิดเจ้าชายหลุยออกมา แต่ขาดเจ้าหญิงเคทกับเจ้าหญิงชาร์ลอตมาปรากฏกายหรือว่าร่วมงานด้วยอ่ะ นั่นอาจหมายถึงว่า จุดจุดจุด เออ ก็ไปคิดกันเอาเอง ก็ตามข่าวลือซึ่งต้องยอมรับว่าในสมัยนี้อ่ะ ข่าวลือที่ออกมาแต่ละข่าวอ่ะ สุดท้ายอ่ะ มันมักจะเป็นความจริงอ่ะ ทั้งๆที่เราคนทั่วๆไปอ่ะ ก็ไม่อยากจะเชื่อข่าวลือนะ ยังเป็นคนแบบว่ามองโลกในแง่ดี มองโลกใสๆ แล้วก็ไม่หรอก อะไรจะเกิดเรื่องเลวร้ายอย่างนั้น แต่หลายๆครั้งที่พิสูจน์มาก็คือข่าวลือหลายๆเรื่อง ก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ และหลายๆครั้งมันก็กลับกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา อันนี้ก็เป็นอะไรที่จะต้องจับตามองกันนะคะ เพราะว่าหลายคนก็จับตามองเหตุการณ์นี้อยู่แล้วมันจะติดๆกันเลย พอวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนวันเกิดเจ้าชายหลุยใช่ปะ วันที่ สอง พฤษภาคมเดือนหน้าก็ไม่ถึงเดือนนะคะ ถัดไปก็วันเกิดเจ้าหญิงชาร์ลอตอีก เขาบอกจริงๆแล้วถ้าวิเคราะห์กันนะ ข่าวลือเรื่องของเจ้าหญิงเคทกับเจ้าหญิงชาร์ลอตที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครได้เห็นพระองค์เป็นๆเลย หรือว่าแม้กระทั่งวิดีโอใช่ปะก็ไม่เห็นเลยเนี่ย จะเรียกว่าหายตัวแบบอย่างไร้ร่องรอยก็ได้ เขาบอกเป็นเรื่องที่น่าฉงนมากว่าแบบหายไปไหนอย่างน้อยมันต้องมีข่าวคราวอะไรออกมาอัปเดตบ้างอย่างเจ้าหญิงเคทยังพอเข้าใจเพราะว่าป่วย แต่เจ้าหญิงชาร์ลอตอะหายไปเลย อย่างเจ้าชายจอร์จล่าสุดยังออกมาใช่ไหมคะ ออกไปดูการแข่งขันฟุตบอลกับพ่อ แต่เจ้าหญิงชาร์ลอตแบบเงียบกริบ เขาก็เลยให้จับตามองกันว่าวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้จะเป็นทรายหรือว่าสัญลักษณ์อะไรไหม เพราะว่าครั้งหนึ่งนะ เขามาเขียนกันนะ อาจเชื่อไม่เชื่อช่องนี้ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเองนะคะ บอกกันว่าเจ้าชายวิลเลียมเคยเปรยๆไว้แล้วว่า ต่อไปอ่ะ สาธารณชนจะต้องค่อยๆทำความคุ้นชินกับการที่พระราชวังจะไม่มีเจ้าหญิงเคทอีกต่อไป เออ อันนี้ก็ ก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเองนะ แล้วตอนนี้ก็คือเริ่มมีไม่แน่ใจว่าเป็นกระบวนการที่มาช่วยเจ้าชายวิลเลียมหรือเปล่า ก็เริ่มเอาวิดีโอของเจ้าหญิงชาร์ลอตออกมา แล้วก็บอกว่านี่ไงเจ้าหญิงชาร์ลอตปรากฏตัวแล้วไง หลายวิดีโอเลย แต่พอไปตรวจสอบดูก็คือล้วนแล้วแต่เป็นวิดีโอเก่า บ้างก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บ้างก็ปี สองพันยี่สิบสอง เออ ก็เป็นอะไรที่มันดูแปลกๆเนอะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแต่ละช่องแต่ละบล็อกเกอร์เนี่ยต้องการเรียกกระแส เพราะตอนนี้เขาจับตาดูกันอยู่ว่าเจ้าหญิงชาร์ลอตอ่ะก็หายไปไหนด้วยใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเอ้ยนะ เอามาเรียกกระแสว่าเฮ้ยนี่ไงเจ้าหญิงชาร์ลอตปรากฏตัวแล้ว ก็จะได้มีเอ่อเรียกคนเข้ามาชมช่องได้เยอะขึ้นนะนะ แต่กับเจ้าชายจอร์จที่เมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนไปดูฟุตบอลอันนั้นของจริง อันนั้นของจริงนะคะ ก็เลยเขาบอกว่ามันมีกระบวนการอะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเรื่องยุ่งวุ่นวายในวังตอนนี้ มัน มันเป็นข่าวลือที่เป็นความจริงนะคะ แล้วก็คนที่ปล่อยข่าวลือ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นความจริงอันนี้ออกมา ก็คือฝ่ายตรงข้ามกับเจ้าชายวิลเลียม ที่ต้องการจะสกัดเจ้าชายวิลเลียมไม่ให้ขึ้นครองราชย์ได้ง่ายๆ มีความประสงค์จะให้เจ้าชายวิลเลียมเสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะเขาบอกกันแล้วนี่คะ ถ้าไร้เจ้าหญิงเคท เจ้าชายวิลเลียมก็ไม่ง่ายที่จะขึ้นครองราชย์ต่อไป ก็เลยเนี่ยเป็นกระบวนการ เป็นขบวนการ ขบวนการที่ต้องการทำลายชื่อเสียงของเจ้าชายวิลเลียม แล้วก็ปล่อยข่าวลือที่เป็นความจริงออกมา ไม่ใช่ว่าปล่อยข่าวลือแบบว่าไร้สาระอะไรเลยนะ มันมีมูลความจริงอยู่ เออ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แต่ละคนบอกน่ากลัวมากๆอ่ะ เพราะว่าถ้าข่าวลือเป็นจริง โอ้โห เรียกได้ว่ายับอะค่ะ ยับ ยับเลย เละเทะอะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้วังจะแก้เกมยังไง เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่มีข่าวว่าโอเคเจ้าชายวิลเลียมเริ่มออกพระราชกรณียกิจแต่ไม่ไม่ออกไปนอกประเทศเลย ต้องขอช่วงนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีภายในปีนี้จะไม่ออกทรงงานต่างประเทศ เขาก็บอกอืมนะ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าอาการเจ้าหญิงเคทหนักกว่าที่คิดหรอ บางคนก็มองไปว่าก็อาจจะต้องคอยดูแล ลูกๆทั้งสามแทนเจ้าหญิงเคทไง แต่เอาเข้าจริงอะ ผู้ชายอะ แล้วอย่างยิ่งก็คือเป็นตำแหน่งเจ้าชายอะ เขามีคนคอยดูแลอยู่แล้วล่ะค่ะ มีพี่เลี้ยง มีอะไรอย่างเนี้ย เออ กระทั่งเขามาทำคลิปนึงนะขำมากเลยเมืองนอกเขาบอกเปิดเงินเดือนพี่เลี้ยง ของเจ้าชายจอร์จ เออ ประมาณคิดแล้วตกเดือนละแสนสาม เป็นเงินไทยนะ แล้วเขาบอกทำไมต่ำจัง เออ มีอยู่คลิปหนึ่งเขาทำ แสนสามไม่หงอ เขาบอกเฮ้ย แต่แสนสามเนี่ยมันก็ ประมาณหนึ่งแสนสามพัน เออ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทไทยนะคะ แต่เขาบอก อยู่ที่อังกฤษไม่ถือว่าเยอะนะ เป็น ทั่วไปมากเลยอะ ไหนจะค่ากินค่าอยู่หักไปแล้ว เพราะว่าที่ลอนดอนนี่คือค่าครองชีพแพงใช่ไหมคะ เขาบอกว่าแสนสามนี่ไม่เยอะนะ เออ รู้สึกจะเป็นพี่เลี้ยงชาวสเปนอะ เออ เขาก็แบบ หลาย หลายต่อหลายคลิปเลยมาทำเรื่องนี้ แล้วก็เริ่มทำเรื่อง รวมมูลค่าทรัพย์สินของพระราชวงศ์แต่ละพระองค์นะ สรุปมาคร่าวๆก็คือควีนคามิลล่ากับเจ้าหญิงเคทมีทรัพย์สินพอๆกัน แต่คนที่มีเยอะที่สุด ก็หนีไม่พ้นนะคะ คิงชาลมีเยอะที่สุด รองลงมาคือเจ้าชายวิลเลียม แล้วก็ลดหลั่นกันลงมา แล้วก็ส่วนเจ้าหญิงเคทกับควีนคามิลล่าเนี่ย อยู่ในระดับเดียวกันใกล้เคียงกันมาก แล้วเขาก็บอก เอ้ย ทำไม เจ้าหญิงเคทก็มีทรัพย์สินเหลือเฟือเนอะ แต่ทำไมไม่ไปช่วยพ่อแม่แบบว่าใช้จ่ายหนี้ เออ นี่ก็เป็นเรื่องที่ จะต้องคิดเยอะๆอ่ะ เพราะว่าบางทีทรัพย์สินที่มีมันเป็นในรูปแบบของ ที่ดิน ในนามของพระราชวังอ่ะ คุณจะไปซีซัวขายก็ไม่ได้ใช่ป่ะ มันเป็นทรัพย์สินของพระราชวังเขาว่าแต่อยู่ในนามคุณอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนาะ ก็เอาเป็นว่านะคะ ก็วันอังคารนี้แหละค่ะ อังคารหน้านะจับตาดูกันว่าทางวังอังกฤษเขาจะมี จัดอะไรบ้าง จะมี จัดงานเลี้ยงให้เจ้าชายหลุยไหม แล้วในงานเลี้ยงเนี้ย จะมีแม่กับพี่สาวออกมาไหม ก็คือเจ้าหญิงเคทกับเจ้าหญิงชาร์ลอตอะ ซึ่ง เป็นจุดที่ทุกคนให้ความสนใจ นะ ในจุดตรงนี้มาก อืม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเรื่องราวอัปเดตอะไรมาฝากก็มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ